สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็ยังคงวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าตัว Map นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะพยายามทำให้เขาเรียกว่าเห็นภาพการใช้ Map ที่มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ คือไอ้ Map หรือบางทีเราเรียกว่า Dictionary หรือ Hash Table เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันส่วนมากมันจะไม่ค่อยมิติเดียว มันจะเป็นลักษณะเชิง สอง มิตินะครับคำว่า สอง มิติคือยังไงก็ผมขออนุญาตทำให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็อาจจะเริ่มจากการประกาศตัวแปร ผมขออนุญาตสมมุติว่าให้เป็น เช่นเป็น ตัวแปรคอร์สแล้วกันนะครับ ก็คือหลักสูตรแล้วกัน นะครับ ก็เท่ากับครับ ผมจะทำเป็นลักษณะแบบเขาเรียกว่า เริ่มจาก empty ก่อนแล้วกันในการใช้ make นะครับ ก็อันนี้ใช้ snippet เข้าช่วยเลยแล้วกัน ก็ make แล้วก็เป็น map นะครับ แล้วก็ทำการระบุ type type ก็เอาเป็น key เป็น string แล้วกันนะครับ แล้วก็ value ก็เป็นอย่างนี้ฮะ value เนี่ยผมจะไม่เป็น string นะครับ แต่ value เนี่ยจะเป็น map อีกชั้นหนึ่งครับ ก็คือพูดง่ายๆจะเป็น map ซ้อน map นะครับ หลายมิตินิดนึง ก็อีกชั้นหนึ่งก็ให้เป็น string เหมือนกันนะครับ key แล้วก็ value ให้เป็น int แล้วกัน ก็จะกลายเป็นลักษณะที่มีหลายมิตินะครับ คราวนี้ผมก็จะลองทำการ print ค่ามาก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ คอร์สนะครับ โอเค ผมขออนุญาตที่จะลองโชว์ค่าก่อน ก็จะเห็นว่าก็จะเป็น map ที่ไม่มีค่าอะไร คราวนี้ผมจะเริ่ม assign ค่านะครับ ก็อันนี้ผมก็จะใส่คำว่า course เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัว key ไปก่อน เช่นหลักสูตร Android นะครับ เท่ากับ คราวนี้ตรงนี้ต้องระวังนะครับ บางคนก็กำลังคิดว่า เอ๊ะ นั้นก็ซัดเลย เช่น อาจจะเป็น Android แล้วก็ price นะครับ สมมุตินะ เท่ากับ สองร้อย บาท สมมุตินะครับ แล้วก็ตามด้วย อันนี้คือผิดนะครับ แต่ว่าพยายามทำให้เห็นภาพ อาจจะตามด้วยอะไรเดีย อาจจะเป็นโค้ดแล้วกันนะครับ เช่นเป็น หนึ่ง สอง สี่ นะครับ เอาละคราวนี้ผมก็จะ run นะครับ มันจะ error นะครับ แบบนี้ เนื่องจากว่ามันจะมี keyword ตัวนึงคือ น่าจะเป็น nil nil ก็คือ null เนื่องจากว่าไอ้ตรงมิติ อีกมิติเนี่ยก็คือตรง value เนี่ย เรายังไม่มีการ initial ค่าให้มันนะครับ เราจะเล่นยัดเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้ เพราะมันยังไม่มีเคยมีค่านี้มาก่อน วิธีการคือเราต้อง initial ค่านี้ได้ก่อนนะครับ ก็ทำยังไงล่ะ ผมก็ขออนุญาตกลับมาที่ด้านบนนะครับ แล้วก็ เท่ากับครับ คือเราต้องสร้างไอ้เจ้าตัวนี้มาก่อนในการ map นะครับ ก็คือ map ไอ้ชุดของ value เนี่ย assign เข้าไปก่อน ก็อันนี้ผมก็จะ map แล้วก็ type ก็แน่นอนครับ ก็ key คือ string ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ value คือ int ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าผมก็จะ initial value เข้าไปเลยแล้วกัน ก็เท่ากับรู้สึกจะเป็น price ป่ะ อันนี้น่าจะผิดนะครับ price แล้วก็เท่ากับ สองร้อย นะครับ บรรทัดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ ผมก็จะลบมันทิ้งนะครับ แล้วก็ดูซิได้ผลไหมนะครับโทษทีครับ มันอาจจะมี error ที่ตรงนี้อยู่ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจริงๆก็คือเรา assign ไอ้ตรงนี้เข้าไปละนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เลยไม่ error ก็ยังได้อยู่นะครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นแบบ make ก็ได้นะครับ เพื่อจะเริ่มจาก empty ก่อนนะครับ เริ่มจาก empty ก่อน แต่เราไม่สามารถ make source make ได้นะครับ ผม <coughs> ลองแล้วมันไม่ได้ บางคนบอก make นี้เลยได้ไหมไม่ได้นะครับ ก็อันนี้เราจะ <coughs> โทษทีครับ ให้มันเห็นภาพก็จะ make นี้ก็ได้นะครับปุ๊บ แล้วก็ไม่ต้อง assign ค่า นะครับ ถ้าเรา make เนี่ยก็คือเป็นการ assign ให้กับตัวนี้แล้วว่าโอเค ให้มันสามารถรับโค้ดได้นะครับ ก็อันนี้อาจจะใส่มาเป็นเป็น price นะครับ เท่ากับ สองร้อย นะครับ โอเค ก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ก็จะเห็นว่าผมสามารถที่จะโชว์ price สองร้อยละนะครับ แล้วก็โค้ดก็ตามนี้ แน่นอนครับ ผมสามารถเปลี่ยนแปลง price ผมได้ตลอดเวลา เพราะว่ามันมี object ละนะครับ เช่น price ผมเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ก็สามารถทำได้ เห็นไหมนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ผมสามารถที่จะอ้างค่าไปได้ด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะอ้างค่าอ้างเคออะไรเนี่ยผมก็อาจจะนึกภาพว่า โอเค ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ย ผมสามารถที่จะใส่แบบนี้ได้ไหม เช่นหลักสูตร iOS ด้วยนะครับ ก็ ก็ถ้าถามผมก็คือต้องถามว่าและไอ้ value ของ key ที่เป็น iOS เรา assign ค่ามันแล้วหรือยัง ซึ่งในเคสนี้ก็เดาได้เลยว่ามันน่าจะต้องเดี้ยงนะครับก็จะมันเดี้ยง เพราะว่าเรายังไม่มีการ assign เจ้าตัว value ที่เป็นลักษณะของ map ให้กับ key ตัวนี้ไง ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำคล้ายๆกันในการก๊อปตัวนี้นะครับ แล้วก็มาวางอย่างนี้ก่อนนะครับ คือพูดง่ายๆตอนจังหวะสร้างเนี่ย ตัว object เราต้องใช้ตัวนี้สร้างไปก่อนนะครับ แล้วก็เป็น iOS นะครับ อันนี้ก็ price อันนี้ก็จะมีทั้งแบบที่เป็น Android นะครับ แล้วก็ iOS คราวนี้เวลาจะอ้างอ้างไง สมมุตินะครับ ผมต้องการจะอ้าง iOS แล้วกันนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ถ้าอ้างแบบนี้เราก็จะได้ที่เป็นลักษณะของ iOS มาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะระบุเจาะจงเอาเอาแค่ price นะครับ หรือโค้ดเราก็ใส่เข้าไป เช่นเอาโค้ดนะครับ โค้ดของ iOS นี่เอาเป็น ห้า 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 เอาเป็น สี่ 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 แล้วกันนะครับ เราก็จะสามารถดึงโค้ดของมันออกมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าการสร้าง map ที่อาจจะมีหลายมิตินะครับ โอเคละในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ